สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที ดับเบิลยู เที่ยวเพลิน Channel และตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าแดด จังหวัดเชียงใหม่ โดนใจสายมูแนะนำเลยต้องมา ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณภายในวัดเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศในวัดนี้เมื่อเดินเข้ามาจะทำให้จิตใจเรารู้สึกสงบนิ่งอย่างบอกไม่ถูกนะครับ ทุกคนต้องลองมากันสำหรับใครที่มาแล้วไม่รู้จะเริ่มอะไรทำอะไรตรงไหน หรือมาวัดครั้งแรก เรามาอ่านตรงนี้กันได้เลยนะครับ กิจกรรม เก้า ข้อของวัดป่าแดด และจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง เชิญสักการะองค์พระประธานหลวงพ่อตาหวานบนวิหารหลวงลายคำ วิหารจะอยู่ทางด้านขวามือ จะมีป้ายลูกศรชี้บอกด้วยนะครับ ตรงบริเวณทางขึ้นจะมีป้ายเตือนระวังลื่น เราต้องค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ พอผลักประตูเข้ามา เราก็จะเจอองค์พระประธานหลวงพ่อตาหวาน บริเวณด้านในจะดูสวยงามมาก บรรยากาศจะรู้สึกเย็น ไม่ร้อนเหมือนข้างนอกนะครับ บนฝาผนังจะมีรูปพระพุทธรูปและชื่ออยู่ด้วยนะครับ และแต่ละชื่อจะไม่ซ้ำกันเลย ถ้าใครมากราบไหว้หลวงพ่อตาหวาน ลองมาอ่านกันได้นะครับ หากเรามองจากมุมนี้ก็จะมีแสงส่องลงมาพอดี ดูสวยงามมากครับ และในวิหารแห่งนี้ก็ได้รับความนิยมมาก ผู้คนนักท่องเที่ยวก็จะนิยมมากราบไหว้ขอพรกันเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงเทศกาลของเชียงใหม่นะครับ รวมถึงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ มาดูข้อที่สอง จุดธูปในตะเกียงเจ้าชีวิตตรงหน้าหอมหาเทพบุรพาจารย์นะครับ และสวดคาถาขอพรองค์พระพิฆเนศสามจบนะครับ และข้อที่สาม เราจะนำชุดเครื่องขอพรวางบนแท่นพิธีหน้าหอมหาเทพบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามด้วยข้อที่สี่ สั่นกระดิ่งเก้าครั้ง ขอให้ชีวิตก้าวหน้า ก้าวไกล ก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามปัญหา ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ก้าวไปพบแต่สิ่งดีๆนะครับและมาต่อในส่วนข้อที่ห้า เราต้องขึ้นไปกระซิบหูหนูเจ้ามุสิกะ วิธีก็คือเอามือปิดหูหนูด้านในของหูหนู กระซิบหูหนูด้านนอกตัวใดตัวหนึ่ง ตามมาด้วยข้อที่หก หยิบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เทบนเสวลึง แล้วจากนั้นเอาฝ่ามือรองรับน้ำมนต์รูปบนศีรษะนะครับ มาข้อที่เจ็ด ในระหว่างทางไป เราก็จะเจอซุ้มหอนางรำ สำหรับใครที่บนอะไรไว้ แล้วอยากจะแก้ เราก็มาติดต่อตรงนี้ได้นะครับ และมาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางติดต่อออนไลน์ วัดเปิดปิดวันไหน อยากได้ข้อมูลอะไรก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ มาข้อที่เจ็ด ลงมาลอดท้ององค์พระพิฆเนศใต้หอมหาเทพสามรอบ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ และในส่วนตรงนี้เราก็ต้องถอดรองเท้า และเข้ามากราบไหว้พร้อมกับคำบูชาสักการะขอพรกันก่อนนะครับ หากใครมีกำลังทรัพย์สินเพียงพอ ก็สามารถหย่อนเงินทำบุญลงในตู้แผ่นประทับบุญได้นะครับ จากนั้นก็เดินลอดตามลูกศรชี้สามรอบ ในระหว่างเดินไม่ต้องรีบนะครับ ทำใจสบายๆ ชิวๆกันไป และไม่ต้องวิ่งนะครับ เดี๋ยวเลื่อนล้ม เพราะทางเดินลอด ถ้าใครใส่ถุงเท้า มันอาจจะลื่นได้ ตรงนี้เราต้องระวังกันด้วย และถ้าเรามาในช่วงเวลาที่คนเยอะๆ เราก็ต่อคิวนะครับ ค่อยๆเดินไป ไม่ต้องรีบร้อนอะไร เดินไปฝึกสมาธิไป มันจะช่วยให้เรากลายเป็นคนใจเย็นมากขึ้นนะครับพอมาถึงบริเวณตรงนี้ ระหว่างตรงประตูลอดเคราะห์เขาบอกต้องลอดแบบไม่เอียงตัวนะครับ จะทำให้พ้นเคราะห์ทั้งปวง ถ้าใครสูงก็ย่อตัวลงนิดนึงก็ได้นะครับ และต่อจากนี้ไปผมจะเดินลอดให้ครบสามรอบนะครับ เราจะได้ไปต่อในกิจกรรมข้อถัดไปกัน หนึ่งรอบ สองรอบ และสามรอบ มาข้อที่แปด ในป้ายมันเขียนเป็นข้อที่เจ็ดนะครับ แต่จริงๆเราจะยึดตามในกิจกรรมเก้าข้อนะครับ อันนี้จะเป็นข้อที่แปด และมาข้อที่แปด เราต้องขึ้นไปโอบไม้สักทองหลวงนะครับ ข้างพระประธาน โอบเสาเอกและโอบเสาโท พร้อมกับสั่นระฆังหนึ่งครั้งนะครับ อ้อ ตรงนี้เราต้องถอดรองเท้าและเดินเข้าไปนะครับ กลับมาในส่วนบริเวณด้านล่างก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้สักการะบูชากันด้วยนะครับ และมาถึงข้อที่เก้า ข้อสุดท้าย กลับไปที่ซุ้มบูชาธัญพืช ขอโชคขอลาภปิดทองพญาเต่า บุญโชคบุญลาภ เจ้าเงินล้าน เจ้าเงินแสนกันตรงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับทริปท่องเที่ยววัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ทำเอาอิ่มบุญกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่จะมาก็ลองศึกษาเส้นทางก่อนจะมากันด้วยนะครับ และสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และเหมือนเดิมใครมีที่ไหนแนะนำอยากให้ไปก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ